สุขสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้ามางานที่3งานของน้องแอม งานที่3เนาะ หน้าคุ้นเคยกันดีน้องสาวบ่าวเบนเนาะ น้องสาวหลา น้องสาวหลาบ่าวเบน เข้าพิธี แต่งงานคำคูณคำคูณผัวเดียวเมียเดียวเด้อ หางมีเป็นดีร่ำรวยร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง ผูกแขนน้องนาเป็นเพื่อนเจ้าสาว ต่อไปเธอนะ
ไม่เราไม่เอา เราจะเอาผู้หญิงเหมือนกัน
ต่อไปเป็นเธอนะน้องนา อันนี้เข้าสู่พิธีอัน สีอัน ทำพิธีอันผู้เฒ่าแก่เพิ่นสิ บอกสอนความดีความงาม พิธีสมมาพี่น้อง สมมาปู่ย่า ลูกสะใภ้สิสมมาปู่ย่า โทษเด้อแม่ดอง
ขึ้นในห้างให้มีให้ร่ำให้รวย
แต่ แม่นแล้วนะ
พันกันผัวพันเมียเมียพันผัว ให้เบิ่งกัน ยามาบอก
สมมาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไว้สรุ่นคุ้มเครื่องก็อยากเปิดอยากเปิด
ยังเขาก็บ่ได้ไป
<laughs>
แล้วได้เฮ็ดแต่เก่ากันมีผู้เอาได้เนาะเจ้าน่ะปีนไปพุ่น ปีนไป เขาชมมา
อันนี้สมมาหมอสูตร สมมาเฒ่าแก่สมมา เฒ่าแก่ทั้งสองฝ่ายเนาะ สมมาหมอสูตรนำ เป็นประเพณีอันดีงามของบ้านเฮาเนาะแต่ว่า บางงานก็ ผูกแต่ผู้ชายเพราะว่าเจ้าสาวอยู่ไกล อันนี้ อยู่ไกลเนาะ แต่เป็นงานบรรณบ่ป้าเม้าเก็บภาพบ่ได้ เพราะว่ามันสถานที่มันคับแคบมันเข้าไปยากหั้นนะ มันบ่เหมาะเนาะ
เบิ่งไก่
<laughs>
งามอยู่บ่
<laughs> เพิ่นสั่งสอน บอกสอน
นี่คือการหน่อยของผู้ต้นแจ้งพ่อแม่ของผัว เป็นท่านอยากเว้าได้เว้าของมึงแม่มึงบ่ให้เว้า บาดเจ้าสิไปไสเนาะ ก็ต้องให้บอกพ่อแม่ว่าจะไป เมื่อแล้วบ่ ใช่คือกัน
เฮ็ดอะไร ขอบใจ เราสิเมื่อเลยบ่
อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ข้างในเฮือนเนาะ อยู่ทางนอกต่างหากพี่น้อง แขกก็มาหลายหลาย ตั้งแต่เช้าๆ พุ้น ป้าเม้าขับรถผ่านไป เห็นแขกคนหลาย กลับมาก็ยังหลายคือเก่า มาทางเจ้างาน สบายดีแม่
สบายดี
แม่สาวแอม แม่เจ้าสาว
เพิ่นได้ลูกเขยเนาะ ดีใจ
เพิ่นได้ลูกเขยหล่า
ยังดีใจได้ลูก
แม่น โดย โดย
ไปผูกแขน
โดย
ไปเขยสะก่อน
ผูกแขนเขยเนาะ เข้าห้องนอนป้อนไข่ ไผสิเป็นคนป้อน อ้ายบ่ <laughs> อ้ายเบนบ่สิป้อน <laughs> นี่เจ้าของบ้านจ้า สบายดีนะ เจ้าของบ้าน เอื้อยของน้องแอม โอ้ หมอสื่อแล้วเนาะ ป้อนเนาะ
แอมยิ้มดู ยิ้มดู พี่ได้เป็นคนป้อนนะ ไปเบิ่งตัวเองอยู่ในยูทูบนะจ้า ต้องอยากถ่ายนะ
เจ้าสาวสวย หมอสื่อกับสองคนเนาะ ฮะ แก้วดีแท้
จำเป็นเพชรเด้อพี่ไอ้ พี่ไอ้จอยจำเป็นเพชร
ในหมอเซอร์หมอเซอร์
ไปแซวน้องข้างในด้วยนะ ไปกำกับน้องข้างในด้วยนะ
อันนี้เป็นหมอเซอร์
เข้าไปบ่
เข้าไปข้างในเด้อเอื้อย
โดยไปแอม
คุณเอื้อยเข้าข้างในค่ะ
ยำ
โอ้ <laughs> หมอสื่อกับพิธีพิธันแท้เนาะ
เอาไว้แน่บ่ซื้อกะ
อัน มีพริกมีน้ำตาลพี่น้อง แล้วก็มีเกลือเนาะแนวสีจิปอดนี่ ทั้งหวานทั้งเค็ม ทั้งเผ็ด <laughs> เจ้าบ่าวน่ารักเจ้าสาวก็สวยนะคะ โอ้ยตึงขนาดเลยผู้คุ้มเครื่องนะ <laughs> ขั้นแขวเด้ <laughs> ผู้คุมเครื่อง มันตึงแห้งมันบ่ยอมปิด <laughs> ป้อนแล้วจ้า เอาแขนไขว่กันได้พี่น้อง คุณเอื้อยคุณเอื้อยบอกให้กินแก้วเดียวกัน <laughs>
คันผัวสิดีขนาดจะเอาน้ำให้เมียกินก่อนเห็นปะ ผัวบ่กินน้ำ ต้องให้เมียกินก่อน เจ้าบ่าวก็เริ่มสิตึงแล้วเจ้าบ่าว แต่แล้วก็
น้องบิวตี้จ้องจะทำอะไรนะ เธอจ้องจะทำอะไรเหรอ
บ่าวน้อย ได้ยามมัน
เออน้องเคยกับขี่อาย
ข้าวเขาเลย ลาหันมา
พูนคุณพี่พี่แอคชั่นโอ้ <coughs> มันเหลื่อมเนาะ
แขกจะเลิกกินไข่กับผัก
<laughs>
หาภาษา เคย ตอนนี้บุขาหอดบุขาสิไป ใจสิขาด
ใจสิขาด กอดเจ้าสาวได้นะจ๊ะอนุญาตจ้ะ
ได้แล้ว
<laughs> อาย
ก่อนให้เพิ่นเบิ่งแม่ห้องแก้ว
ນ້ອງເຂີຍຂີ້ອາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຊ້ຳ. ຢາກເບິ່ງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວກອດກັນກໍບໍ່ກອດໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ງານນີ້ພາດ. ໄດ້ເບິ່ງແຕ່ຮຽງກັນນັ້ນລະເນາະ. ອ່ະ ຄລິບນີ້ກໍຊົມຍາວໆແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ແລະ ຕ່າງປະເທດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ມາງານດອງນ້ອງສາວຫຼ້າ.
แต่งตัวหล่อนะวันนี้ เจ้าภาพแต่งตัวหล่อเลยนะ ບ່າວເບັນ. ບັນຍາກາດທາງຄົວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນ. ພາເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ຂ້າງໃນບ້ານ ແລ້ວກໍຢູ່ໃນຄົວເນາະ. ສະບາຍດີຈ້າ ມາຊ່ອຍງານແຕ່ວານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ວານ.
ເຮີ້ຍ ແຕ່ງໜ້າຊະງາມເລີຍ ເລີດເລີເປີເສີ ເລີດເລີເປີເສີຄ່ະ.
ໄປເອົານະ ບັດດອງນະ ທັນໄດ້ຍໍເຂົ້າເຂົາ.
ບໍ່ທັນຍໍຮອດເຂົ້າດອງ. ຜະສົມບັນຍາກາດແຕ່ໃນເຮືອນຄົວກັບອັນ ເພາະວ່າມັນສວຍແຮງລະພີ່ນ້ອງ. ຍັງດີທີ່ວ່າມາງານ ມາທັນຕອນນັ້ນເຂົ້າພິທີເນາະ ແຕ່ຕອນແຫ່ເຂີຍນີ້ບໍ່ທັນ. <laughs> ແຂກຄົນກໍທະຍອຍເມືອແລ້ວລະເນາະ. ຄລິບນີ້ຈະຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ປ້າເມົາໄດ້ທຳຄລິບນີ້ເນາະ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນໂຊກດີມີຄວາມສຸກເດີ. ຄ້ຳຄູນ ຄ້ຳຄູນພີ່ນ້ອງ. ງານທີ 3 ຄ້ຳຄູນ ຄ້ຳຄູນ. ບາຍບາຍ.